รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวเราลองมาดูตีไอ เรียกว่าอะไรอะ หลุมนี้ดูนะครับเป็น หลุมข้างทางนะครับ เผื่อจะมีตัว แอบซุ่มอยู่ เดี๋ยวเราลองลองไปตีดูนะครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อืม อืม อุ้ยหลุดหรือเปล่าวะ ไม่ยังครับ ยังไม่หลุด โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ ลำบากอะ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์โล โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะมี ไซส์นี้ โอ้ยหา gripper ก่อนครับ จนได้ครับ โอ้ ไซโลครับ โอ้ ใหญ่แล้วตัวนี้ สักครู่นะครับ
มาแล้วครับ ไซโลครับ พอดีขี่รถผ่านมาเห็นเป็นช่อง น้ำ เล็กนี้ก็เลยจอดลองจอดตีดูครับ รู้เรื่องเลยครับ น่าจะโล โลหนึ่งถึงโลสองได้ครับตัวนี้ อย่างใหญ่เลย กัดกบส่าย สามจุดห้า เซนครับ สีเขียววันนี้ใช้ มีตัวโดนแน่นอนครับ สุดยอดมาก